ครับ มาดูวิธีการปรับคิ้วนะครับ การดัดแปลงคิ้วโดยใช้ตัว Filter Liffy นะครับ เปิดรูปภาพมานะครับหนึ่งรูปภาพ ขยายให้ใหญ่ขึ้นอีก ขยายรูปภาพ ใช้เครื่องมือตัว Filter Liffy ตัวนี้นะครับ ขยายขึ้นมาอีก นี่ครับตัว Forward Warp Tool คลิกตรง Forward Warp Tool เลยครับ ปรับหัวแปรงนะครับ ให้พอเหมาะกับสัดส่วนที่เราต้องการที่จะปรับส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราจะปรับคิ้วของนายแบบของเรานะครับ แล้วก็คลิกไปตรงที่คิ้วนะครับ แล้วก็ยืดขึ้น ปรับคิ้วให้โค้งยืดขึ้น ยืดขึ้นนะจรออกไปด้วยนี่ครับ เท่านี้เราก็สามารถปรับคิ้วได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ นี่คือคุณสมบัติของตัว Forward Warp Tool นะครับ ทีนี้นะครับตัว Liffy ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะทำให้ตาโตได้ด้วยนะครับ การทำตาโตนะครับ ไปที่ตัว Both Tool นี้นะครับ แล้วก็คลิกตัว Both Tool นะครับ แล้วก็คลิกส่วนที่เราต้องการที่ทำให้ขยายออกนะครับ อันนี้เราจะทำให้ตาเราโตขึ้นนะครับ ก็คลิกตานะครับ ดูครับ ตาเรานายแบบเราจะขยายออกแล้วครับเห็นไหมครับ จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือการทำภาพให้สามารถที่จะตาโตนะครับ โดยตัว Both Tool นะครับ ทีนี้เราจะมาปรับในส่วนของ คางนะครับ หรือว่าโครงหน้านะครับให้เรียวขึ้น โดยใช้ตัว นี่ครับ ตัว Pucker นะครับ Pucker Tool นะครับ คลิกเหมือนเดิมครับ คลิกตัว Pucker Tool แล้วก็มาปรับขนาดหัวแปรงที่เราต้องการ เราสามารถดึงคางนะครับ หรือว่าโครงหน้าของเรา ให้มีความเรียวขึ้นนะครับ ปรับขึ้นไปเลยครับ ดึงเข้าไป นะครับ ส่วนไหนที่ต้องการให้เรียวเราสามารถที่จะดึง เข้าไปได้นะครับ ดูนะครับ ปรับเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะปรับได้ นะครับ เราสามารถที่จะปรับหน้าให้เรียวได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับไปแล้ว มันผิดสัดส่วนนะครับ เราต้องการที่จะ คืนค่านะครับ แล้วก็ให้ไปที่เครื่องมือนะครับ ตัวที่ตัว Reconstruct Tool ตัวนี้นะครับ กด1ครั้ง มันจะย้อนให้เรา1ครั้ง กด2ครั้ง ย้อนให้เรา2ครั้ง 3ครั้ง ย้อนให้เรา3ครั้งนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะย้อน กลับไปเป็นจุดนะครับ ย้อนทุกครั้งที่เราทำมานะครับ เราก็สามารถกด Restore All นะครับ ตรงฝั่งด้านขวาของเราปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ภาพ เดิมนะครับ คือภาพที่เรายังไม่ได้ปรับแต่งนะครับครับ สำหรับการปรับโครงหน้า การทำให้ตาโต การยืดคิ้วนะครับ โดยใช้เครื่องมือตัว Liffy นะครับ ตอนนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ